มาออกกำลังกายเช้านี้ดูซิจะได้อะไรไปทำเมนูตอนเช้ากันค่ะสวัสดีเมืองกรุงเช้านี้ค่ะ
สวัส
กลับมากรุงเทพก็จะเห็นรูทีนเดิมๆนะคะ ก็คือการไปออกกำลังกายแล้วก็เดินตลาดเช้าค่ะ เช้านี้ก็เช่นเคยค่ะ เดินทางโดย บี ที เอส ค่ะ รถไฟฟ้ามหานครสะดวกมากๆเลยค่ะ
สะดวก
มาถึงสถานีพอลงมาแล้วก็เดินออกนะคะจากนั้นก็เดินตามสกายวอล์กไปเลยค่ะ
จาก
เชื่อมไปจนตึกที่แนนมาออกกำลังกายเลยค่ะโหวันนี้เข้าใจผิดค่ะทุกคน
ถึง
คิดว่าคลาสโยคะตัวเองตอนอ่ะแปดโมงเช้า ไม่ใช่ค่ะ เป็นของวันพรุ่งนี้ แต่ก็ยังโชคดีค่ะ วันนี้เขาก็ยังมีคลาสแปดโมงครึ่งให้เล่น ก็ถือว่าไม่เสียเวลาไปค่ะอุตส่าห์มาถึงแต่เช้านะ
อุต
นั่งรอครูจนเอ้าแปดโมงกว่าแล้วทำไมไม่มีครูมาเช็คตาราง อ่า ดิฉันมาผิดวัน ออกกำลังกายเสร็จมาแวะที่นี่เลยค่ะ ตึก True Digital ช่วงนี้ใกล้จะเกือบจะสิบโมงแล้วค่ะ ห้างเขาก็เปิดแล้วเนาะ สิบโมง มาแวะสตาร์บัคเพิ่มพลังก่อนค่ะ อยากได้นมได้เนยซะหน่อย ได้ชาเขียวนมโอ๊ตเสร็จก็เดินต่อค่ะทุกคน มุ่งหน้าไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเลยค่ะ เขาเป็นห้างใหญ่มากเลยนะคะ ตึกนี้มีทั้งออฟฟิศทำงานด้านบนแล้วก็ยังเป็นห้องพักเป็นที่อยู่อาศัยค่ะ ด้านล่างก็เป็นเนี่ยค่ะ ศูนย์การค้าแบบนี้เลยตึกที่ครบวงจรจริงๆเลยค่ะ
เป็น
ที่บ้านนึกขึ้นได้ว่ามีข่าค่ะทุกคนที่ได้มาจากบ้านนะก็เลยนึกขึ้นได้ว่าอยากทำเมนูก้อยไก่อีกแล้วค่ะ
ค่ะ ก็
เมนูเดิมๆเดิมๆที่ตัวเองชื่นชอบ สิ่งที่ต้องซื้อเพิ่มก็คือมะม่วงเปรี้ยวค่ะ ไก่อกไก่นะคะ วันนี้ซื้อไปสองอกค่ะผักใบเลื่อยไม่มีเลยได้แค่ผักชีค่ะทุกคนหนึ่งกำเล็กๆ อกไก่ก็ให้น้องพนักงานเขาทำการแล่ให้เลยค่ะทุกคน อกละสามชิ้นสองชิ้น เอาตามที่ได้ค่ะ เอาบางที่สุด ได้ของเสร็จคิดตังที่แคชเชียร์ มาเห็นร้าน ร้านอาหารปรุงเสร็จพร้อมทานค่ะทุกคน ดูสิเขาผัดกระเพราน่าทานมากๆเลยที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อันนี้น่าจะเป็นอะไรเนี่ย น้ำพริกไหมคะ เขาทำน้ำพริกอ่องหรือเปล่าก็ไม่รู้ ดูค่ะ น่าทานทุกอย่างเลย เตรียมการรอมื้อเที่ยงค่ะ เห็นแล้วก็อยากทานค่ะทุกคน แต่ถ้าซื้อไปแล้วมันก็ทานได้ไม่เยอะนะ เอาเก็บท้องไว้ อ่า ก้อยไก่ของเราดีกว่าค่ะ จากฝนที่คลึ้มฟ้าคลึ้มฝนฝนยังไม่ตกออกมา อ้าวลงเม็ดแล้วค่ะทุกคน มรสุมจริงๆ แต่อากาศก็เย็นสบายเลยนะคะเดินชิวๆกลับบ้านค่ะ
แต่
นี่มีคนรอรถเป็นเพื่อนด้วย น้องน่ารักมากเลยค่ะ กลับบ้านไปทำกับข้าวกันค่ะ